สวัสดีครับ อยู่กับผม Kadrednoy Channal นะครับกับวิธีคนเลี้ยงงัวครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำเรื่องการใช้ยาวิตามิน Ad3e นะครับแล้วก็คาโตซานนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะลังเลนะครับ ว่าตัวใดดีนะครับ ปกติแล้วนะครับ ยาสองตัวนี่ก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจะใส่ต่างกันอยู่นะครับ ต่างกัน ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เพื่อที่ได้เป็นประโยชน์นะครับ สำหรับท่านที่ เอ๊ะควรบำรุงงัวจังใดดีนะครับเราจะบำรุงช่วงใดนะครับ ครับ นะครับนางสาวมีคำก็ งัวอยู่ในคอกก็บ่ได้ออกนะครับมื้อนี้บ่ได้ออกคอก ก็อาศัยเกี่ยวหญ้ามาให้ครับ เบิ่งครับ กินเฟืองดีๆครับ นะครับ ก็อาศัยเกี่ยวหญ้ามาให้จะให้แต่ตอนเช้ากับตอนแลงนะครับ ตัวละเข่งคือเก่าครับ นะครับ การเลี้ยงงัวแบบนี้ก็ แขวนแหลกก้อนตลอดนะครับ ถ้ามื้อใดเฮายากแขวนแหลกก้อนแล้วก็ น้ำนี่ก็ผสมเกลือตลอดครับ นะครับจังไดก่อนอื่นก่อนไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับถ้ามักคลิปนี้นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้เฮ็ดคลิปต่อนะครับครับจังไดไปฟังกันครับไปครับ ครับช่วงไหนบ่ได้ไปไสเนาะครับ ก็เฮ็ดเวียก นำคอกงัวนะครับ ก็เบิ่งนางสาวมีคำนำครับ แม่มีคำเฮานะครับ นี่ครับ <laughs> ใกล้จะคลอดแล้วครับเหลืออีกเก้ามื้อนะครับก็เบิ่งอาการไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะมาเว้าในเรื่องของวิตามิน Ad3e แล้วก็คาโตซานนะครับ เพราะว่าบางท่านก็ถามเข้ามานะครับ ก็ ประมาณสิบท่านได้เนาะครับ แต่ว่าผมว่าหลายท่านก็อาจจะอยากรู้อยู่เนาะครับ เรื่องนี้ ก็จะ บอกวิธีการใส่นะครับก็จะเริ่มจาก Ad3e ก่อนนะครับนี่ครับ Ad3e จะเป็นตัวยาตัวนี้ครับ การใส่นะครับ การใส่ก็คือ ห้าซีซีนะครับบ่ว่าสิเป็นตัวน้อยตัวใหญ่นะครับงัวในงัวในควายเฮา ส่วนมากเขาจะใส่กับงัวน้อยเนาะครับ งัวน้อยงัวที่ เพิ่งคลอดนะครับถ้าบ่แข็งแรงนะครับ สมมุติว่าแข้งขาอ่อนจังซี่ก็จะฉีดกับลูกงัวนะครับ ฉีดกับลูกงัวบางเทื่อถ้า แม่เลี้ยงบ่ดีน้ำนมแม่บ่ดีนะครับ ก็จะฉีดให้ลูกนะครับ หรือว่าฉีดให้แม่งัวนะครับ ที่กำลังให้นมลูกนะครับ นะครับ ประโยชน์ของเขาก็จะนี่ครับตรงตัวเลยครับ Ad3e ก็จะมี วิตามินตรงตัวเขาเลยก็คือวิตามิน A นะครับ จะซอยเสริมสร้างในเรื่องกระดูกนะครับ แล้วก็การเจริญเติบโตนะครับ ส่วนวิตามิน D นะครับ ก็จะช่วยในการเรื่องเรื่องการดูดซึมแคลเซียมนะครับ เขาไปเลี้ยงร่างกายของเขาเองนะครับ ส่วนวิตามิน E นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องระบบสืบพันธุ์นะครับ นี่ครับ มันจะคล้ายๆกันกับคาโตซานช่วยในเรื่องระบบสืบพันธุ์นะครับ นี่ครับ Ad3e ก็จะฉีดพวกงัวน้อยงัวที่บ่สมบูรณ์ งัวที่ออกใหม่นะครับ พวกงัวที่แม่เลี้ยงบ่ดีนะครับ หรือว่าช่วงขาดสารอาหารนะครับ นี่นะครับ การฉีดก็ห้าซีซีคือผมว่าตัวน้อยตัวใหญ่ก็แล้วแต่นะครับห้าซีซีการเก็บรักษาสมมุติว่าใช้แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ก่อนใช้ก็อย่าลืมเบิ่งวันเบิดอายุนะครับ แต่ว่าบางท่านว่าสงสัยอยากสั่งนะครับ ในเน็ตก็มีนะครับ ลองเข้าไปหาเบิ่งนะครับ ตามแอปที่เขาขายสินค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับ เขาก็มีบริการส่งฮอดเรือนนะครับ เดี๋ยวนี้ ก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้นะครับ ส่วนบางท่านอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ้าเราจะฉีดตอนใดดีนะครับ ก็ให้เฮาเบิ่งงัวประกอบนำเนาะครับ ก็คือถ้างัวบ่สมบูรณ์นะครับ ก็ฉีดห้าเดือนเทื่อก็ได้เนาะครับห้าเดือนเทื่อ หรือถ้างัวเฮาสมบูรณ์อยู่แล้วเนาะครับ สมบูรณ์อยู่แล้วบ่ได้ผิดปกติอิหยังเนาะครับ ก็ใช้เป็นแร่ผงเนาะครับ หรือว่าแบบแขวนก็ได้ เพราะว่าทุกมื้อนี่ก็ มันจะมี Ad3e ผสมเข้ามาในแร่แบบแขวนแล้วเนาะครับ มันก็จะเฮ็ดให้ง่ายขึ้น ข้อแตกต่างก็คือการตอบสนองมันจะช้ากว่ากันเท่านั้นเองเนาะครับ ก็บ่ได้แตกต่างอิหยังหลายเนาะครับ แบบแขวนถ้าเฮามีติดคอกอยู่ตลอด เฮาก็บ่จำเป็นต้องฉีดก็ได้ครับ แล้วก็งัวเฮาอ้วนปกติบ่จำเป็นต้องฉีดก็ได้นะครับ ก็ให้เบิ่งตัวนี้ประกอบนะครับ ส่วนมาเรื่องคาโตซานเนาะครับบัดนี้ ก็จะมีวิตามิน บี สิบสอง นะครับที่ช่วยให้สร้างเม็ดเลือดนะครับ แล้วก็ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทนะครับ แล้วก็เรื่องการเจริญเติบโต วิตามิน บี สิบสอง นี่ก็จะช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือเฮ็ดให้งัวกินอาหารดีขึ้น หรือว่าสัตว์ที่ฉีดเข้าไปเฮ็ดให้กินอาหารดีขึ้นนะครับบ่ว่าแต่งัวครับคาโตซานเขาจะใส่นำพวกไก่ไข่พร้อมนะครับเฮ็ดให้ไข่เปลือกไข่หนาดี ไก่ไข่ดีนะครับนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะมีฟอสฟอรัสครับ เสริมเข้ามา ฟอสฟอรัสนี่ก็จะเสริมสร้างในเรื่องการดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะคล้ายๆแคลเซียมนะครับ จะซอยแคลเซียมอีกที่หนึ่งนะครับ ฟอสฟอรัสนะครับ มันก็จะสัมพันธ์กันกับแคลเซียมครับ ฟอสฟอรัสนะครับ นี่นะครับ การใส่ก็ยี่สิบซีซีนะครับบ่ว่าจะเป็นตัวน้อยตัวใหญ่ ฉีดใส่เข็มเบอร์สิบแปดครับยาวนิ้วหนึ่งนะครับ ฉีดยี่สิบซีซี การเก็บรักษาก็ใส่ไว้ในตู้เย็นคือกันครับคาโตซาน แล้วก็ส่วนมากเนาะครับ เขาจะฉีดในแม่งัวที่ตั้งท้องนะครับ ตั้งท้อง ได้เจ็ดแปดเดือนเขาก็จะฉีดควบคู่กับยาถ่ายพยาธินะครับ คาโตซานนี่จะเฮ็ดให้งัวหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ กลับสู่สภาวะปกติได้เร็วขึ้นนะครับช่วยเรื่องระบบสืบพันธุ์นำนะครับ นี่ที่คือกันนะครับ มันก็จะคล้ายกันครับ แล้วแต่ผู้ที่ใช้นะครับ บางคนก็ฉีด แม่งัวคลอดลูกแล้วนะครับจังฉีด อาจจะคลอดลูกแล้วจังฉีดจังฉีดนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ นี่ครับ สามนางสาวมีบุญนี่ เฮายังบ่ฉีดคาโตซานเฮาจะฉีด Ad3e ก็ได้ครับ จังได๋ก็ขออภัยนะครับบ่ได้มีตัวอย่าง เพราะว่างัวผมบ่หลายนะครับ เลยบ่ได้เป็นซื้อเป็น ขวดมาส่วนมากถ้าผมจะฉีด ผมจะไปขอน้ำอ้ายเขานะครับ ขอซื้อต่อนะครับ ซื้อมาฉีดเอาเทื่อละหน่อย ยาขวดหนึ่งมันก็จะอยู่ร้อยมิลลิลิตรนะครับร้อย มิลลิลิตร ก็จะเก็บรักษาได้ประมาณสามปีนะครับ งัวผมก็ มันก็สมบูรณ์ดีนะครับ ตัวนี้ก็ สมบูรณ์นะครับงัวตัวนี้เสียแต่โครงสร้างพันธุกรรมเขาบ่ดีซื่อๆกินหญ้าดีครับ เฟืองก็กินดีนะครับ ครับผมก็จะสรุปท้ายคลิปให้เนาะครับก็คือ Ad3e กับงัวน้อยงัวที่บ่สมบูรณ์แม่งัวเลี้ยงบ่ดีเนาะครับ ฉีดงัวจำพวกอายุบ่เกินหกเดือนเนาะครับ หรือว่า ฉีดแม่งัวก็ได้เนาะครับฉีดควบคู่กันกับคาโตซานก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ผู้จะเลือกใช้นะครับผมก็จักจะว่าจั่งใด บางคนก็ใช้ควบคู่กันนะครับควบคู่กัน การส่วนการเว้นระยะห่างเนาะครับเว้นระยะห่าง จักหกเดือนก็ได้นะครับฉีดเทื่อนะครับ แล้วก็ย้ำอีกเทื่อนึงนะครับข้อแตกต่างของสองตัวยานี่ Ad3e ห้าซีซีนะครับ ส่วนคาโตซานยี่สิบซีซีนะครับ ต่อตัวนะครับบ่ว่าตัวน้อยตัวใหญ่นะครับการฉีดก็ใช้เข็มเบอร์สิบแปดนะครับยาวนิ้วหนึ่งนะครับ ก่อนฉีดก็อย่าลืมทาแอลกอฮอล์ทุกเทื่อนะครับ ทุกเทื่อ นี่นะครับ ก็เอามาฝากพ่อพี่น้องนะครับเรื่องการใส่ เลือกใส่ให้ถูกนะครับ หลายท่านนะครับสับสน ตะกี้ผมก็สับสนเหมือนกันครับเอ้า สองตัวนี่คือจังคล้ายๆกันนะครับ จังใดดีนะครับ ผมก็ ลองมามันก็บ่ได้แตกต่างหยังเนาะครับก็บ่ได้แตกต่างปานใด แต่ส่วนมากที่นิยมก็คาโตซานนะครับเพราะว่ามันจะ ช่วยกระตุ้นงัวนำนะครับ เฮ็ดให้งัว กลับคืนสู่สภาวะปกติคือว่านะครับช่วยให้ ร่างกายมันกระปรี้กระเปร่านะครับ เร็วขึ้นไปเว้าภาษาบ้านเฮานะครับ นี่ครับก็มาฝากความพี่น้อง นี่ก็ปอกบักหุ่งครับ ปอกอยู่หัวงัวบ่ได้ปอกตำนะ <laughs> ผมจะปอกต้มให้เป็ดนะครับเบิ่งครับ ต้มก็จะผสม เกลือหน่อยนึงนะครับเกลือน้ำงัวนะครับแล้วก็จะผสมห้ำ อาหารเป็ดอาหารไก่นะครับ พอมันก็จะสอดคล้องพอดี บ้านผมขายอาหารสัตว์นำนะครับเวลาหายมันก็จะเหลือ สอบหนึ่งมันจะ เขาจะหายเกินมากอยู่นะครับประมาณสามขีดมันก็จะเหลือมาให้เป็ดพอดีครับ นี่ครับ ไผผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อได้ครับ อาหารหมูอาหารเป็ดอาหารไก่หมูไก่นะครับนี่ผ่านมาแถวเส้น ตะการเขมราฐนะครับ ถนนเส้นตะการเขมราฐ ก็แวะซื้อครับ พวกมุ้งไก่ พวกอาหารสัตว์นะครับ พวกบัวหดน้ำเนาะครับ ราคาถูกๆครับ ขายให้บ่แพงครับ เบิ่งครับนางสาวมีบุญ มื้อนี้ก็ว่าจะออกล่ามครับก็ยาก แนวนั้นแนวนี้เนาะครับ <laughs> ก็เลยบ่ได้เอาออกครับ จั่งใดเนาะครับ ถ้ามักคลิปนี้เนาะครับ อยากให้ผมเฮ็ดคลิปต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะครับ ครับ มื้อนี้ก็มีสาระมาฝากพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับ ถ้าจั่งใดติดขัดหม้องใดก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ จั่งใดคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ไว้พ้อคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ